สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับมาอัปเดตข่าวสารทีมรักเราในรอบวันกันครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกทีมชาติและก็อาจจะเหงานิดนึงครับ แล้วก็จะมีข่าวลืออะไรมาฝากกันแหละ ก็ต้องฟังหูไว้หูนะข่าวช่วงนี้ ผมแอบไปเห็นใน Manchester Evening News มาครับ มีรายงานมาว่าแมวมองของทีมเราเนี่ยได้ไปชมเกมแชมเปี้ยนลีกในเกมที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้ครับโดยสื่อเนี่ยมองว่าเรือใบเราไปจับตามองมุสซ่า ดิอาบี้ครับตัวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีจริงๆแล้วได้รับความสนใจจากหลายทีมนะไม่ว่าจะเป็นทั้งอาร์เซนอล ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ รวมไปถึงนิวคาสเซิลด้วย ซึ่งเชื่อกันว่าแมวมองทั้งหมดทุกทีมนะครับไปอยู่ในเกมนั้นหมดเลย และเกมนั้นเนี่ยและเกมนั้นมุสซ่า ดิอาบี้ทำประตูได้ด้วยในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับสื่อบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่โดดเด่นของบูเดสลีกาเลยและเขาก็อ้างอิงมาด้วยครับว่าเรือใบสีฟ้าเราเนี่ยสนใจในตัวดิอาบี้มานานแล้ว อันนี้ก็ต้องรอดูเลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสนใจจริงหรือเปล่า เพราะจริงๆชื่อนี้ไม่คุ้นเลยนะ ไม่ได้เตะหูเราเลยครับ แต่พักหลังมันก็มีอย่างอาคันจี้อย่างเงี้ย แล้วก็ไปเอามาแล้วก็ได้มาเลยอ่ะ แล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วย นักเตะจากบุนเดสตอนนี้ถือว่าย้ายไปไหนก็ปังหมดเลยนะ ฮาแลนด์มาเรา อาคันจี้มาเรา โกเมสมาเรานี่ก็ไม่มีใครขี้เหร่นะครับ ถือว่าน่าสนใจ ถ้าเกิดมันเป็นข่าวจริงๆนะ ส่วนอีกเรื่องครับก็เป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บแหละ ทีมแพทย์ของสโมสรแจ้งว่าคาลวิน ฟิลลิปแค่ปะทะหัวไหล่กับเพื่อนเนี่ยหัวไหล่ก็หลุดแล้ว เป๊ปก็พูดถึงเรื่องนี้ครับว่าตนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพักนานแค่ไหน แต่มันเป็นปัญหาที่ไหล่ของเขาอีกครั้งหนึ่ง บางทีเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดครับ ซึ่งหมอก็บอกเป๊ปแบบนั้นแหละว่าทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการผ่าตัด ถ้าผ่าตัดเนี่ยอาจจะสามารถไปฟุตบอลโลกได้นะ มันอาจจะใช้เวลาไม่นานขนาดนั้น แต่สุดท้ายมันก็นานอยู่ดี เร็วสุดถ้าผ่าตัดหายมาเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงปลายบอลโลกแหละ ก่อนไปบอลโลกนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย คือหลังจากนี้เราน่าจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาของคาลวิน ฟิลลิปอีกหลายเกมเลยครับ ไม่ได้ฉายแสงสักทีแข้งรายนี้ อันนี้คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA แปดแปด ไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามกันเลยครับ